อีหลามาจากบ้านใดบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเปื่อยตำบลเมืองเปื่อยอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อายุจักปีครับ
อายุสิบเอ็ดปีค่ะ
ครับเอาพระโอรสน้อยครับดาบที่อยู่พนันพงศ์หมอลำใจเกินร้อยครับ มาจากบ้านหัวไฟตำบลเสือโบกอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ บางลานี่อายุจักปีครับ อายุสิบสามปีครับสิมาสมัครเป็นพระโอรสน้อยบ่เป็นพระเอกครับ พระเอกจะได้กี่ไข้ข้อคนท่านในหลอนยุคก็อยากเป็นพระเอกเสียงดีซื่อๆกันล่ำบมวนเป็นพระเอกบ่ได้เลยล่ะ
ล่ำเป็นนี่แหละครับ
ล่ำเป็นอยู่เอาคันล่ำเป็น
ความตั้งใจบ่ไหวลม สิบนิ้วยืน บารมีของพ่อที่ใช้มาซอยอุ้มกาฟิวหน่อยเอาฟังวัน
ได้เป็นพ่อเขาเลยได
พ่อบอยเป็นผู้ปั้น
โอ้ยมันคือยาก
สักวันหนึ่งต้องมีหวังด้วยพลังบ้านเอดีและเอฟซีใจเกินลอย
ฟังย่ำใดกันสัก
ท่าทางเบื้องหลังแน่ อายุเพียงแต่สิเริ่มสิบสามย่างเอาวางไว้ ความเมตตาที่ลาได้ มาไล่จากแฟนคลับขอบพระคุณเด้อครับที่บ่ลืมพระคุณทางเก้ากระหม่อมให้แฟนฮักให้แฟนหอมคอยสานฝันให้บักลากาฟิวหน่อยอย่าปล่อยวาง พ่อบอยที่ใช้เป็นผู้สร้าง
พ่ออีกแล้ว
ลูกสิย่างตามห้อยไปสู่ด้วยใจบ่มีถอยลูกพ่อบอยแม่แอนนี่
ใครอยู่ ใครอยู่บอกว่าพ่อใหญ่
ปล่อยใจเกินร้อยเพิ่นซอยไว้ พ่อปานฟ้า เปิดปองทาง พระคุณเออโลน
พี่น้องเป็นไดขันมวนโตเมื่อดังๆแน่ ปานโทว่าเป็นลำบ่เป็นอายุสิบสามปีคันลำมวนปันนี่มือแรกนี่ลำเป็นพระเอกแท่นอายซะ
โอ้ยไอ้พนะเขายังมาพอพอพออยู่ไม่เสียบเป็นไอ้เขาอยู่
เอาพูดน้อยๆเฮียนเฮียนนี่เด้
สวัสดีจ้าน้องเด้อจ้า
มาอีหลามาปากเกียงเบ้าเป็นในนั่งบ้านเกิดอยู่ไสครับ
อยู่บ้านโนนแท่งจ้าตำบลเวียงสะอาดอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามจ้า
ผู้สาวพยัคฆ์อยู่ใกล้สตึกนี่ละเมื่อนี้ก็สิมาเป็นนางเอกสันบ่เนี่ย
แมนจ้า
โอ้ยมีแต่ผู้อยากเป็นพระเอกนางเอก
อีนั่นพ่อกับแม่มันกินหัวเปล่า
มันธรรมดาละพยัคฆ์โกบไหล เอาจังสิไอ้หลาเดี๋ยวว่าสิซื้อนมให้กินมันจังสิยืดทาง
หนูกินแล้วจ้ามันออกค่ะจ้า
กินแล้วออกทางปนามา แอลยี่ใสหันมานี่แอลยี่ใส
อยู่ข้อจ้า
แอลค่อยหัดไปมาประจำวงการสั่งสีสันนาหานใจเกินลอยไหมเพราะว่าหมอลำเขาเนี่ยบ่มีมือตายอายุสิบเอ็ดสิบสองปีก็ยังเป็นหมอหลอกหมอลำยังมาหาเงินซอยพอซอยแม่ขอบพระคุณนามใจพี่พี่น้องยิบยืนเป็นพวกมาลัยเป็นลำน้ำได้ทั้งเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยครับขอบพระคุณเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับ
ไม่ประสงค์ออกนามสองร้อยบาทแล้วก็ขอบคุณพี่พออีแม่จากอำเภอสตึกมื่อนี่นะครับ อบอุ่นมากนะครับขอบคุณที่เอ็นดูลูกๆทุกคนวันก่อน
เอาพี่น้องครับรางวัลที่สามนะครับจะให้น้องอาร์มพุทธิชัยเป็นคนจับมอบรางวัลให้พี่น้องนะครับทองคำมูลค่า สามพัน บาทจากเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบจะเป็นของเรา
ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนด้วยจ้า
มีแต่พูดแต่หัก
เอารางวัลสุดท้ายนี่ให้ที่นี่
ติดตามผลงานน้องๆลูกๆนะครับได้ที่เพจนะครับหรือเพจบอยสิริชัยนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปน้องๆเป็นกำลังใจให้น้องๆในเด้อพี่น้องเด้อมือเท่าเหรียญยุอุบลนะครับ
อุบลอุบลเจอสองคน
อ๋อน้องน้ำมนต์พรุ่งนี้น้องน้ำมนต์ไม่ได้ไป ค่ะมันไก่มาลวก
สุภาพรพิมพา
โอเคครับ